แม่มาเช้าตลอดเลย โอไฮโอ คำซาบิดา ฮัลโหลโอเค แล้วเราก็เดินขึ้นเนินมาจนถึงตึกเก่าของ BTS จนได้ ดูแอม ร่วมเดินทาง ตอนนี้ก็ถึงแล้ว แจน Purple Shop เออมันเลิศ กำลังจะไปกินร้าน หมู BTS นะที่สมัยก่อน พอเขาเป็นเด็กฝึกเขามากินบ่อยๆ อุ้ยน่ารักจัง อ๋อมี Happy Sugar Day มี Happy Sugar Day ด้วย เขาให้ถ่ายคลิปวิดีโอ ฟินเลยแหละคนเนี้ย
น่ารักอ่ะ
เป็นไงบ้างคะ
happy ดูหน้าสิ
มันเป็นวันของเขาจริงๆ
อันนี้ใครอ่ะ ชื่อกะยุนกิ
สุกะ เด็กแอมเขาคนเนี้ย เหมือนไม่มีคิวเนาะ เข้าไปดู เต็มเลย มีแต่ซูก้า ข้างบนก็มีรูปเต็มไปหมด ล้างตาไปด้วย BTS กล้องเลย เอวิดีโอวิดีโอ ต้องกิน ที BTS เมนู
คนลุมถ่าย
เขาบอกว่าที่นี่คือ หอเก่าของ BTS แล้วตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น คาเฟ่แล้ว
ไหนเนี่ย นัดมาปะ
บ๊ายบาย
โฟโต้ได้ไหม
เขาบอก
เร็วเร็ว
เออ นี่คือเพลงเชียร์เขาเหรอวะ โอ้โอ้โอ้ หลังจาก เสร็จภารกิจ BTS หมดแล้วก็จะมา ห้องสมุด เป็นห้องสมุดที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูป
เป็นไรฉันเด้ง
เย้ ดีกว่าที่คิด
เขาอยากกิน
ปลาหมึกกันเหรอ ข้าวต้องคลุกไหมแอมคลุก ถ่ายวิดีโอ
ไม่ธรรมดา อืม อ้าวทำไมโต๊ะนู้นมีใบงานจบแล้วเหรออาหารจบแล้วเหรอเอออาหารจบแค่นี้แหละ
เนี่ยแม่ชิมแล้ว
รีวิว
อ่ะแม่กินถ่ายพี่กินถ่ายวิดีโอ
ต้องกินตรงนี้แล้วก็ทิ้ง
มาหนูถือถุงให้
กินตรงนี้แล้วก็ทิ้งนี้
หนูถือถุงแม่เดี๋ยวนี่ก่อนถือถุงให้
กินยังไงร้อนเปล่า
เก็บเงินก่อนเก็บเงินก่อนร้อนเก็บเงินก่อน
ฟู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  ฟูฟูไม่ฟูเหรอ มันเป็นอะไรแม่มันคืออะไร
เขาเขียนว่าชีส
ขนมปังค่ะใส่ชีส
ชีส egg tart
เออคอส
เป็นไงอร่อยจริงไหม
อร่อยมาก
เดินไปก็
ไม่จริงอ่ะ
เดินไป
จริงเหรอ ขนมไข่ปะคะ คืออะไร เขาเขียนว่าชีส egg tart
ไข่แล้วก็มี
พี่เราไปต่อร้านนู้นคะ
อ๋อคือ อ๋อ
หมดตัวแล้วค่ะ
หมดตัว
เบา
โอ้ยเป็นเส้นๆนะ น่ารัก กินอะไรกันดี
ดูดีกว่า
ปอมปอมขึ้นนะ อะไรวะ ผิงลองดิ
ม่วงแน่เลย
แกกินแล้วเหรอ
เอาเหรอ เอาคาราเมลลาเต้ก็ได้ อันนี้คือถ่ายวิดีโอเหรอ
อเมริกาโน่ เอออเมริกาโน่นี่ไม่หวาน
ก็สวีท วิง
ไหนโซสวีทวะ
มี hazelnut ด้วยนะ
สีชมพูคืออะไรวะ พีไอที
หรือก็เอาอันนี้ก็ได้พี่เอาอันนี้ก็ได้
เอ้ยมึงเอาอันนี้ไปเดี๋ยวกูจะไปเอาบาริสต้า
เอามึงเอาอันนี้เหรอ
กูจะเอาอันนี้
อะไรเฮ้ยเราไม่ถ่ายวิดีโอ
แต่อยากได้อะไร
บาโกกิกูเอาองุ่น
หนึ่งอะ
แล้วเดี๋ยวกาแฟเข้าไปกินในนี่
ทุกคนต้องกิน
แจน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 
กาแฟเข้าไปกินในนี่
หนึ่งเลือกอันหนึ่งอะ
แทมปูรินคืออะไรอ๋อนี่แหละ
ใช่เอาแบบไม่ซ้ำนะ เอาแบบ
อันนี้อะไรอะ
กินอะไรก็ได้แต่ว่าไม่ซ้ำนะ
คาราเมลมัคคิอาโต้
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิว มาเกาหลีก็ต้องมา
ไหนเริ่มคะ
เอาหนึ่งเริ่มก่อน
แล้วกูจะ
กูก็ไม่ได้ถ่ายหน้ามึงไง หันของมาแล้วก็ฉีกอ่ะ
แล้วคือกูต้องไปยืนข้างหลังมึงเหรอ
แล้วผิงมึงก็ไป
ไม่ใช่มึงก็นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วมึงก็ฉีกหันหน้าตรงนู้นสิ
ผิงมึงก็พากเสียงไปพากเสียงเอาทีหลัง
ถ่ายวิดีโอด้วยนะ
มึงแค่มึงเคาะยังมึงไม่ต้องเคาะเหรอ
ขอด้วย ขอด้วยเออ
ไม่
ขอด้วยค่ะ
รสอะไรเอาเดี๋ยวมึงไปพากเอา อันนี้คือรส hazelnut flavor americano
อืม
นั่นก็คือกาแฟธรรมดานั่น
ไม่คือกาแฟธรรมดา
แล้วของคนอื่นล่ะก็
แล้วมัน hazelnut ยังไง
ไม่ได้พร้อมกันใช่ไหม
กลิ่นไงคะ อืม อันนี้
เฮียขอหลอดด้วย
รีวิวหลอดด้วยเหรอ
หลอดเป็นยังไงบ้างคะพี่พอ
อันนี้
ดูดด้วยดูด
จาน
หวาน
จริงเหรอ
อืม
ขอทำไมก่อน
โอเค เออ
เดี๋ยวเขาทำคอนเทนต์
อื
อืม
ม
ด้วย
มาพ่อมีอันมาด้วย
ด้วยคน
อ่า
ข้อคอโค
สตรอเบอรี่ไหม
ได้ยินเสียงไหม
อันนี้
นี่คือเราทำ ASMR เหรอ
เออเอ็นมา
นะคะคาราเมลลาเต้นะคะ
อืม
อืมน่ากินอืม
อืม อืม
นั่งนี้ป่ะ
ตอนนี้กี่โมงแล้วเราต้องเช็คเอาท์ครึ่งใช่ไหม
อุ้ยหล่นจริง น้องก้อยสีเหมือนชา
อุ้ยน่ากิน
เออ
ไม่ติดสตรอเบอรี่ มันก็ไม่กิน อร่อยมาก อร่อยมาก
ของหนึ่งให้ผิงแกะไหม
กี่โมงแล้ว
กันใหม่ดูกันใหม่
เขย่าเขย่า
อะไรเลมอนปะ
ไม่ใช่
มัสคาด
กรีน
เกฟกรีนเกฟ
เกรฟ
เกรฟเหรอ
พี่ตายทำหน้ามันอันนี้ด้วย
กรีนเกฟ
น้ำเขียว
เขียว
อืมสีสวย อืมกลิ่นฟุ้งเลย
เรียบร้อยหลอด ต้องเสียบหลอดก่อน
เหมือนน้ำอะไรเลยวะ
น้ำ
น้ำอุทัยทิพย์
องุ่นเขียวอะ
ใช่
จาง
ไม่น่าอร่อย
อันนี้คือจบที่นี่ป่ะหรือว่าต้องดื่ม
ต้องดื่มด้วยเลย
ที่ร้าน
มันอร่อยเหรอวะ
ของก้อยไม่ต้องมาของพี่
โอเค
ไง
ดูไม่ต่าง
พร้อมทิ้ง
ยัง
เดี๋ยวนะกด
เห็นหน้าด้วยนี่ เสยหน้าถ่ายแบบเสยหน้า
อยากเห็นข้างนี่
อุ้ยพ่ออยู่ พ่อไม่ได้ยินใช่ไหม
เลมอน
ไม่เป็นไรพี่กิ๊ฟบอกว่าเสยทำไมคะ พี่ก็พูดกับพี่ผิงว่าเสยเสยถ่ายเสยหน้าทำไมคะ
เดี๋ยว ถ่ายอยู่เดี๋ยว เอาเลมอนนะ
เฮ้ยหันหน้าออกไหม
เอาออกไม่ได้ ว้าวสวย
อุ้ย
ถ่ายเสยหน้าถ่ายเสยหน้า
สวยจัด
เสยแล้วเสยแล้วทำไม
พี่แกเอาทิ้งไง
มันเกี่ยวอะไรกับพ่อ
โอเค
อ่ะหลอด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 
โอ้อ๋อพู
ต้องรีวิวหลอด
ต้องเสียบหลอดด้วย
ดแล้วตามด้วยพระใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
กูนิดหน่อยไม่เป็นไรเพราะไม่ว่า
เออพ่อไม่ว่าสิ
แม่ได้ยินใช่ไหม
เอาหนึ่งรวมของพี่บ้าง
เออผมอ่ะ
เอ้า
เออ
กัน ชนแก้ว
อุ้ยอันนี้ก็น่ากิน
เฮ้ยนี่สิ อือ
อันนี้ก็น่ากิน
อะไรวะ อืออะไรวะ
ปิดฝาปิดฝาปิดฝา อ้าว
มันบอกว่าน่ากินไม่เป็นไรเลยกินแน่
S O R
ชนชนชน จานก่อนจานจาน
เอาแบบถ่ายรวมกันไหม เย้มันของใต้มันดูโอเวอร์วะ
เออ
มันเกินไปละ
แต่สีมันปลอมมากเลยอะ
หืม
อย่ายิ้มไม่พี่แบบนี้
เอาเท่าไรอย่าเอาคำว่าอะไร
อย่ายิ้มอย่ายิ้ม
เอ้ยเอาอย่างนี้เลยเอาอย่างนี้เลย
เออ
อย่าไป
เอาไงต่อ ยังไงต่อ
นั่น
ลองเล่นกันหนึ่งดิ อย่ายิ้ม
อ่ะหนึ่งไปอยู่กับพี่ผิงมา
ใกล้ไม่ใกล้หรอกอ่ะเอาเลย
อยู่ฝั่งพี่ผิงมา
ต้องไม่เห็นหน้า
ให้ไปเป็น
ต้องไม่เห็นหน้า
ผู้ชาย
อ๋อต้องเห็นหน้าผู้ชาย
เออเห็นแค่ตัวพอ
ผู้ชาย
อ๋อเหรอ
เห็นแค่
ยืนให้หนึ่งยืนอยู่ข้างๆไม่ต้องเห็นนะ โทษนะ
อันนี้แค่
ยืนตรงเนี้ยเหรอ
แล้วไงต้องหันข้างอย่างนี้
เออยืนเฉย
เออ
เหรอ
ผมก็มอง
ๆอย่ายิ้มไม่เรามันจะอย่ายิ้มไม่พี่แบบนี้
หน้าหนึ่ง
ไม่แต่บท ต้องพูดป่ะ
หนึ่งไม่มีบทหนึ่งไม่มีบทอะไรเลย
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
หนึ่งหัวเราะเลย เอามาเอาเลย
ต้องทำเป็นมองหน้าเหรอ
อ๋อ อ๋อหนึ่งต้องบอกว่า 3,500
มองหน้ามองหน้า ก็ตี
อืม
ไม่ใช่เอ้ยพี่หญิงต้องบอกว่า 3,500 ได้ไหมใช่ป่ะ
หนึ่งเล่นบทอะไร ไม่มีจะเล่นบทอย่ายิ้ม
3,500ทำไม่ได้3,500ทำไม่เป็น3,500ต้องให้นี่
เออแต่ทำได้แค่สองประโยคเอง
มันเอาบทอย่ายิ้มให้พี่
โอเคโอเค
มันมีสองบทอ่ะเริ่ม
อุ้ยยิ้มอีกแล้วอย่ายิ้ม
ไม่เห็นหน้าหนึ่งหนึ่งไม่ต้องทำหน้า
อะ
หนึ่งเอาแค่พี่ขิงเขาเอาแค่แขน
หนูไม่เราไม่ทำหน้าอะไรเราแค่มองเฉย
เอาใหม่เดี๋ยวหนูจะถ่ายหน้าหนึ่งให้นี้ดู ไม่ทำหน้ากับพี่ผิงทำนั้นนะ
ไม่ถ่ายมันบ้างนี่
ๆอืม
แต่เล่นบทอะไร
เล่นบอล 3,500
อะไรอะ ทำหน้าคืออะไรเดี๋ยวก่อนนะ
เอาเท่าไรอ่ะเอาเท่าไร
น้องไม่มีเงินใช้เหรอเอาเท่าไหร่
มองเขา มองเขามองเขามองเขา
ไม่หนึ่งเอาแขนมาให้พี่
เอาด้วย
เออ
ต่ายดิ
หนึ่งไม่เดี๋ยวพี่ถ่ายไม่เห็นหัวหนึ่งไง เอา
กูได้แค่สองประโยคเองนะ
ไม่นั่งนั่นแหละนั่งนั่นแหละ เดี๋ยวถ่ายแบบไม่เห็นหัวหนึ่ง
แล้วถ้าเกิดกูมองหน้าหนึ่งแล้วกูไม่ขำอ่ะ
เออ มึงขยับมานี้เออมอง อ่ะ เอาเยอะแล้ว เอาเยอะเอาเยอะ
ยัง
แต่เสียงมึงได้นะ เสียง
เอาแต่เสียงได้ไหม
เสียงมึงได้เสียงมึงได้
เร็วๆดิ
มึงดูบ่อยนะเนี่ย
ดูบ่อย
บอกว่าอย่ายิ้มอย่ายิ้มอย่างเงี้ย
อันนี้เขาเล่นบท3,500เอาเท่าไหร่
เออ
อ่ะเร็ว
คนละอันกันเออ
น้องไม่มีเงินใช้เหรอ เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
ผมเพย์ ผมเพย์มีไหม
จะไม่ได้ได้สองประโยค
แล้วเดี๋ยวพอพี่อันนี้สุกพี่ขอข้าวเลยก็ได้นะจะได้กิน
Sorry?
If want to fry rice
No, this is many soup. Yeah, after fry rice.
after
Mm.
เซ็กซี่เซ็กซี่ไปจังเซ็กซี่เออ พิงคือจะพิงคือ จุ๊บจุ๊บเลยจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บเลยจุ๊บจุ๊บ อยากได้แบบมีถั่วถั่ว
อยากแกไหน อยากแกไหน อะไรอ่ะ
อ่ะเออ อัลมอนด์ใช่ใช่อัลมอนด์ สั่งอะไร
พี่แต่เขามีอันไอติม
เราจะ เดินทางกลับ
ยังไม่อยากกลับเลย
ฟิวชั่นยังฟิวชั่น ฟิวชั่นแล้ว จังฟิวชั่น ฟิวชั่นจะ
มีแต่ของฝากยังมีหนูคนเดียวเลย
ฟิวช่อง
หนึ่งเขามีท่าเว้นวรรคอย่างนี้นิดนึงก่อนอะแล้วก็แบบอย่างเงี้ย จะได้ไหมเนี่ยมัน
โอเคไหม
14 3อีกนะ5 ที
แอนจะ bye bye แม่ไม่วิ่งตามรถไฟเร็วแม่วิ่งตาม เขาไม่มองเลย ร้องไห้ด้วยร้องไห้ พ่ออ่ะ เอาแม่รอก่อนแม่รอแม่รอ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอ้ย Thank you Thank you ได้กินยัง กว่าจะได้กิน
เหนื่อย
ไม่ได้กินนะ เนาะ
อืมอร่อยถ่ายรูป เขาก็ปิดร้านไม่ให้คนเข้าเลยเหรอ
ไม่ถ้าคนเข้าคนหนึ่งเข้ามันก็เข้าปีนไปเรื่อย
นี่ใช่ไหม
โอ้โห
ว้า ว้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย จีนเลย
เนี่ยโรงแรมพ่อโดนด่า
อะไรนะพ่อ
โรงแรมที่พ่ออยู่อะในกระจกเนี่ยโดนด่าแล้วบ้าเลยโดนเขาเอี้ยงโอ้โห
ก็มันไม่ อ่าอ่า พ่อกินอย่างนี้ เอาหมูด้วย ร้อนนะพ่อเป่าก่อน อ้ามไม่ร้อนเหรอ เป็นไงพ่อ กูด แม่เหนื่อยแล้วแม่หยุดแล้ว คนนี้แหละนุชอืม อืม มานั่ง มานั่งกินบรรยากาศเกาหลี แม่เข้าเรา แม่ 行ってないの。
ないでしょ。
帰る？え、また来る？また来る？